สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวงานมนัสการมนัสการองค์พระปฐมเจดีย์เริ่มวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สองธันวาครับ นี่ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งถนน เมื่อกี้เราออกจากตรงนี้เลย นี่ เทศกาลมนัสการองค์พระปฐมเจดีย์ นครปฐม โอ้ ศูนย์รถยนต์นี่อีซูซุ ปฐมปฐมยนต์ ยนตการ โอ้ร้านค้า ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเกรียงอยู่นู่นใหญ่ มีเพลงว่าเนี่ย ฝั่งนี้เขาเยอะนี่เราข้าสั่งเนี่ยเมื่อกี้ ไหว้พระองค์ปฐมเจดีย์ มันยังไม่มืด
แล้วพาไปดูก่อน
โซนนี้แหละประตูประตูเนี่ยที่เรามากินในลานนะ ใช่ปะ อืม ร้านค้าแต่ละร้านบักบักเอก มามามา โอ้ คนเยอะคนเยอะคนเยอะ อืม วันหนึ่ง ยังไม่มืดเลย ดูยูทูบเบอร์หน่อย ก็มีกล้องใหญ่ ไปเดินเข้าใน
ได้นะคะเป็นเด็กราคาได้ร้อย